สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆนางฟ้ามาฝาก1คันนะครับ สวยมากสมบูรณ์สุดๆครับคันนี้ Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ หลายคนถามหารุ่นนี้กันมาเยอะมากๆนะครับ มาแล้วครับ มือเดียวป้ายแดงซะด้วยครับ เป็นตัวท็อปปี 2002 ครับ Central Lock Airbag ABS นะครับ ตัวนี้สภาพสีบรอนทอง สีเดิมโรงงานนะครับ สีสันเงาฉ่ำริ้วรอยนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับ แทบจะ 100% ก็ว่าได้นะครับ เปิดราคามาที่ 79,000 บาทนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ Cedia Lancer เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ด้วยสภาพด้วยปีด้วยราคา และการบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ อะไหล่ถือว่าเยอะซะด้วยซ้ำนะครับ มีอะไหล่จากเชียงกงแล้วก็มีอะไหล่ตัวนอกนะครับ โดยรวมเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าตกแต่งลายไม้ นั่งสบายมากๆนะครับสำหรับ Cedia Lancer นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะกว้างมากๆเลยครับ นั่งได้สบายนะครับ กับทรงนี้สภาพนี้ราคานี้บอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถราคาหลักหมื่นนะครับ เน้นมาทาง Mitsubishi ได้ราคาได้สภาพนะครับ ดูแลง่ายครับ อะไรนี่หาซื้อได้ยัน Lazada นะกับ Shopee ก็ยังมีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cedia หรือ Lancer ขับนะครับ มีคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลง 4 บานก็ไฟฟ้าครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ Airbag ABS ครับ ตกแต่งลายไม้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ เครื่อง 1,600 มือเดียวป้ายแดงรับรถคุณหมอใช้งานนะครับ ดูแลดีดูแลถึงครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพงามๆนางฟ้ามาอีกแล้วนะครับ ใครที่ชอบ Lancer ชอบ Cedia หรือใครที่กำลังหารถใช้งานเน้นสภาพเน้นราคามาทาง Cedia Lancer ได้เปรียบแน่นอนนะครับ อะไรเยอะมากๆ ผมมีประสบการณ์นะครับ เป็นรถคันที่ 2 และ 3 ของผมนะครับ ผมซื้อใช้ 2 คันเลยครับ เนื่องจากว่ามันใช้ดีแล้วมันราคาไม่แรงครับ พ่อก็ถามว่าซื้อมาทำไม 2 คัน ก็มันราคามันน่าสนใจสภาพก็ดีดูแลก็ง่ายครับ ผมซื้อใช้ 2 คันเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ใช้สบายนะครับ อะไรเยอะจริงๆ ผมลองแล้วผมใช้แล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ดูแลง่ายครับ อู่นี่ผมรู้หมดนะ อู่ไหนดี อู่ไหนเก่ง มาถามผมก็ได้ครับ ถ้าใครชอบ Cedia นะครับ บอกเลยว่าใช้สบายใจแน่นอนนะครับ และคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมก็ดูแลดีซะด้วยครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด นี่คือสภาพเดิมโรงงานนะครับ สีสวยมากๆนะครับ เงาฉ่ำรอดคำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ Cedia Lancer นะครับ